สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ใจพาพี่น้องมาเบิงแปลงเกษตรเตรียมเกษียณนะคะ อันนี้เป็นของใจเองนะคะ อ่า ตรงข้างหน้าสวนนะคะ ใจก็จะปลูกเป็นเชอรี่ค่ะพี่น้อง เชอรี่ใจสิปลูกเป็นต้นคูนะคะ เหตุผลที่ปลูกเป็นต้นคูนะคะ พอดีใจจะออกแบบเป็น อ่า ตรงข้างหน้านี้ก็จะเฮ็ดเป็นหม่องนั่งเล่นค่ะพี่น้อง เพื่อมีแขกมีหมู่มาเยี่ยมนะคะ ก็จะเอาเก้าอี้ เอา เอ่อ อูหรือว่าเป็นพวกม้าหินอ่อนนะคะพี่น้องมาวางตรงนี้นะคะ ก็เลยต้องปลูกเชอรี่เป็นต้นคูนะคะ เพื่อตรงกลางก็สิได้วางโต๊ะนะคะ หรือว่าสั่นก็เป็นอูค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นการออกแบบค่ะพี่น้องนะคะ เป็นการเตรียมวางแผนเกษียณนะคะ ช่วงนี้เชอรี่ก็กำลังออกดอกหลายนะคะพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นตรงข้างหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับสวนของใจนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นพวก เป็น เป็นผักค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกบักแข้งค่ะพี่น้อง ก็ปลูกไว้บ่กี่ต้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าใจก็ตอนนี้ยังเฮ็ดงานประจำอยู่ก็บ่ได้มีเวลาดูแลนะคะ ก็เลยต้องปลูกไว้เท่าที่เราสามารถดูแลได้นะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะพี่น้อง อ่า อันนี้ก็จะเป็นมะแข้ง มะแข้งก็ปลูกไว้แค่สามต้นค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะ แล้วก็จะมีใบเตยค่ะพี่น้องนะคะ ตะลิงปิง แล้วก็มีอ้อยนะคะพี่น้อง ถัดไปก็จะเป็นพวกชะอมค่ะพี่น้องนะคะ ตรงขอบรั้วตรงนี้ใจก็จะปลูกเป็นพวกตะไคร้นะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ปลูกตะไคร้ค่ะพี่น้อง ไว้ตรงขอบรั้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเจี๊ยบแดงนะคะ นี่กระเจี๊ยบแดงนะคะ ก็เก็บไปชุดหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้หมดนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมรอบๆสวนนะคะ ว่าใจวางแผนเกษียณไปแบบใดนะคะ ลักษณะรูปแบบการเฮ็ดสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นละมุดนะคะพี่น้อง ก็จะเป็นละมุดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้ ก็ วัตถุประสงค์ของการปลูกตะไคร้ของใจที่ปลูกไว้ในสวนนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเหล้านะคะ เหล้าเก็บข้าวค่ะพี่น้อง ปลูกตะไคร้เพราะว่าใจเอ่อ อนาคตคิดว่าจะเฮ็ดเป็นพวกน้ำสมุนไพรนะพี่น้อง นะคะเป็นน้ำตะไคร้ บรรจุขวดนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นค่ะพี่น้องเพิ่งเฮ็ดได้บ่ถึงปีนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงค่ะพี่น้อง มะม่วงก็บ่ได้ปลูกหลายต้นค่ะพี่น้องอยู่สวนใจปลูกไว้แค่สองต้นนะคะพอได้กินนะคะ เพราะว่าเนื้อที่อยู่นี่ก็บ่ถึงไร่ค่ะ ประมาณสามงานกว่าๆนะคะ ถ้าปลูกหลายก็ มันสิรกโพดอะค่ะพี่น้องมันก็สิยุงหลายนะคะ ช่วงนี้ก็ ดอกหลายค่ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย นะคะ ปีนี้ก็รู้สึกผลผลิตจะหลายนะคะ ส่วนตรงไปทางพุ่นก็จะเป็นป่าไผ่ค่ะพี่น้อง อันนั้นก็ออกแบบเอ่อเพราะว่าจะเลี้ยงไก่อะค่ะพี่น้อง ไก่บ้านนะคะ เลี้ยงไก่บ้าน เอาไว้ถ้ากิน นะคะ แล้วก็บางส่วนถ้าเหลือกินก็จั่งขายค่ะพี่น้อง ตรงขอบรั้วตรงนี้ใจก็จะปลูกเป็นพวก ผักที่กินใบอะพี่น้อง นะคะ อืม อันนี้ก็เป็นผักขี้เหล็กนะคะ ปลูกไว้แค่ต้นเดียวค่ะพี่น้องไม่ได้ปลูกหลาย ปลูกพอได้กินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมักซิดานะคะ ถัดไปอีกตรงนี้ก็ อันนี้เป็นบักขามค่ะพี่น้อง นะคะบักขาม มะขามยักษ์ค่ะพี่น้องมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นไผ่หวาน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไผ่ที่กินนอนะคะ พี่น้อง ปลูกไว้แล้วก็ อาศัยกินนอแล้วก็ ถ้าเหลือก็จั่งขายค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะแบ่งปันมากกว่านะคะ แล้วก็ เอาไว้เลี้ยงไก่ นะคะ ถ้าเกษียณออกจากงานแล้วก็ เราจะได้พร้อม นะคะบ่แม่นมาเริ่มต้นตอนที่เราออกจากงานนะคะ อันนั้นก็สิเฮ็ดให้เราขาดรายได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็การบริหารจัดการ ด้านการเงินเราก็สิมีปัญหานะคะ อ่า ตรงบริเวณตรงที่เป็นไม้ไผ่ตรงนี้ใจก็จะเอาดินมาถมค่ะพี่น้อง ก็จะสร้างบ้านตรงนี้นะคะ สร้างบ้านก็ บ่ได้แพลนว่าจะเอาหลังใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็เอาตามกำลังเรา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่บ่ให้เราเป็นหนี้นะคะ อ่า ตรงบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ใจกับแพนว่าสิขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ พี่น้อง ขายก๋วยเตี๋ยว ก็เลย ยกแล้วก็เอาหลังคาใส่ไว้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดโล่งค่ะพี่น้องนะคะ เปิดโล่งจะบ่แอมนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์ที่จะเปิดโล่งก็คือ ใจจะปลูกมะม่วงหาวมะนาวโฮเป็นแถวเห็นไหมคะ เหตุผลที่ปลูกเป็นแถวนะคะ ตรงกลางนี่ก็ถิ่มช่วงไว้ค่ะพี่น้องให้รถแล่นได้นะคะ มาตรงนี้เห็นไหมคะ ใจก็จะปลูกมะม่วงหาวมะนาวโฮเป็นแถวเลยนะคะ พี่น้อง เหตุผลที่เฮ็ดแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งใจก็จะปลูกไว้เพื่อที่สิเฮ็ดน้ำซุปสมุนไพรแล้วก็สองก็คือจะแช่อิ่มนะคะสามเหตุผลหลักๆเลยก็คือ ใจแพลนว่าจะเฮ็ดขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เนาะนี่นะคะขายก๋วยเตี๋ยว เปิดโล่งก็จะให้ลูกค้าเพิ่นมองออกมาก็เห็นเป็น เป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮแล้วก็ช่วงช่วงที่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮเป็นหน่วยค่ะพี่น้อง มันก็จะเป็นแถวงามเลยนะคะก็จะปลูกไว้ให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่งค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นชมพอมีอาหารตานะคะอืมอันนี้ก็เป็นการออกแบบค่ะพี่น้อง ตรงระหว่างต้นของมะม่วงหาวมะนาวโฮใจก็จะปลูกเป็นหมากละมุดนะคะ เหตุผลที่